อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ครับ กล้องไหนจ้ากล้องที่มาอ่ะมา อ่า อ่า โอเคนะจ๊ะ แม่มองกล้องแม่มองกล้อง อ่ะแม่เลือกกล้องหน่อยนะแม่เลือกกล้องนิดหนึ่งแม่ โอเคครับผมขอบคุณครับแม่เอาคืนเอาถ่ายเป็นพิธีเฉยอ๋อขอร้องใส่ใส่ร้องหน่อยแม่ขอใส่ร้องหน่อย ขอบคุณครับเอาเพลงภาษายาวี อ่าขอเพลงแล้วเขินด้วย โนวีเตากะตอกิตอกะเซ กาโม แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ กุญแจ หัวใจ ติดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอไม่เคยจะเพ้อมองใคร โอ้แม่ไปดูเลยไหมล่ะแม่ พอแล้วไม่ทันนี้ยืนชะเง้อคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ฉันคอยคนดีอยู่ที่สถานีรถไฟ โอ้เหตุไฉนป่านี้ทำไมเธอยังไม่มา อ่า อ่ะเพลงต่อไปจัดมาเลยจ้ะสามสิบเป็นแจ๋วครับ